ผมจริง ๆ ทำใจนานไหมคะ?
จริง ๆ รู้ตัวอยู่แล้วต้องตัดเพราะว่า
อืม
<coughs> คือไว้ผมยาวมาเนี่ยเพื่อจะให้คนเป็นมะเร็งจริงๆคือพูดกับน้ำหวานมาตลอดแล้วน้ำหวานก็แบบว่าแม่ทำจริงเปล่าแม่ตัดจริงใช่ไหมบอกตัดจริง คือเป็นคนเป็นคนสายบุญอยู่แล้วค่ะเป็นคนสายมูแล้วก็สายบุญอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงมาตลอดจนทั้งเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ถึงก้นแล้วแหละ
เอ
อืม
อ
จริง
แล้วตัวเองในผมสั้นนี่คือเป็นไงบ้างคะ?
ไม่เคยไม่เคยค่ะ ไม่เคยนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะตั้งแต่อยู่วงการบันเทิงมา
อันนี้แสดงว่าสั้นสุดแล้วใช่
เออ
สั้นสุดแล้วค่ะตั้งแต่อยู่วงการบันเทิงมาไม่เคยไม่เคยเลยดีกว่าไปย้อนดูได้ค่ะสามสี่สิบปีอยู่วงการบันเทิงนี่ไม่เคยตัดเลยนี่ครั้งแรกจริงๆแต่
ไหมคะ
ตัด
ก็มีความสุขนะคะ
ค่ะ ก็คือตั้งใจทำบุญ
ใช่
ไม่ได้เกี่ยวว่า เอ๊ย ตัดแล้ว ตัดใครออกจากชีวิต แล้วก็อยากจะตัดออกเลย
อ๋อไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับผู้ชายใดๆทั้งสิ้นค่ะเกี่ยวกับตั้งใจทำบุญมากๆเพราะว่าตั้งใจตั้งแต่ก่อนจะเลิกกับแฟนอยู่แล้ว
เออ ค่ะ
นะว่าจะทำบุญเพราะว่าตั้งใจเป็นปีแล้วอะค่ะ
อืม
แล้วเพิ่งเลิกกับแฟนประมาณสามเดือนอย่างเงี้ยแต่เราตั้งใจมาเป็นปีแล้วอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใดๆเลยเกี่ยวกับเจตนารมณ์ที่เราแบบอยากทำบุญจริงๆ
อืม ค่ะ
อืม
อ่าเป็นมูลนิธินี้ด้วยพี่เอ๊เลือกยังไงบ้าง
น้องน้องน้ำหวานเป็นคนเลือกเพราะมูลนิธินี้เขามีตัวตนจริงๆค่ะแล้วเขาก็เขาก็ทำมาด้านนี้มานานแล้วแล้วเขาก็ช่วยผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งแล้วก็ไปทอผมมาให้แล้วก็ให้อาชีพกับเนาะอาชีพกับคนที่เขาทอผมด้วยใช่ค่ะ
ก็คือได้บุญหลายต่อ
ได้บุญหลายต่อมากๆเลยค่ะก็ให้คนที่แบบอยู่ในคุกใช่ไหมคะทันททันทสถานเนาะนะคะเขาเป็นคนเอาผมเราแล้วไปทอค่ะก็เอาไปทอเป็นได้ ได้หนึ่งเหรอคะหนึ่ง สี่ท่านได้หนึ่งวิกก็แสดงว่าของเอ๊จะต้องรวมกับอีกสองท่านว้าวใครสองคนจะโชคดีนะมาอยู่รวมกันเนี่ยนะคะก็จะต้องตรวจผมอะค่ะว่าแบบประมาณว่าผมที่จะมาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเส้นผมจะได้ออกมาแล้วแบบผมนั้นจะมีมันมีชีวิตอะผมมีชีวิตอะค่ะ
อืมเห็นอีกเรื่องหนึ่งพี่เอ้มีความเชื่อเรื่องการตัดผมด้วยเคยตัดแล้วไม่สบายเพราะอะไรนะคะ
อืม คือพี่อะใช้ชื่อจริงชื่อจริงในบัตรประชาชนนะอุมาพร คือตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะก็คุณแม่ก็ฝันเห็นเอ่อทางทางแบบผู้หญิงใส่สาหรีมาตอนเกิดเลยนะคะแม่บอกว่าใครไม่รู้มากับดอกบัวแล้วก็เป็นแบบหน้าออกอินเดียมากเลยแม่ไม่รู้จักงั้นตั้งชื่อเราตามตามนั้นแล้วกันก็เลยตั้งชื่อว่าอุมาพร ชื่อจริงในบัตรประชาชนเลยนะคะไม่ใช่ชุติมานะ
ค่ะ
ก็คือพรพระแม่อุมาดังนั้นทุกคนจะเห็นพี่ไปวัดแขกสวดมนต์หนักมากสายมูมากแล้วอะไรเงี้ยครับสวดมนต์คือต้องทำบุญค่ะ
ค่ะ
คือชีวิตเนี้ยต้องต่อต่อยอดตัวเองด้วยการทำบุญตลอดแล้วก็ทำทานทั้งชีวิตเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะค่ะก็เลยแบบว่าไม่เคยมีช่วงหนึ่งตัดผม ตัดโดยไม่รู้ตัวเพราะเราไม่รู้เรื่องไงคะตอนนั้นเราไม่รู้เรื่องเนาะตัดเสร็จแล้วก็เป็นไข้ค่ะเข้าโรงพยาบาลสามเดือนเข้าออกเข้าออกเราก็นึกว่าเราเป็นแบบ เกี่ยวกับเลือดหรือเปล่าเกี่ยวอะไรเพราะว่าเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวถ่ายท้องเดี๋ยวอาเจียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนแบบสามเดือนหาสาเหตุไม่ได้ ก็เลยฝันถึงพระแม่ก็เลยไปจุดธูปแล้วก็ขอเป็นลูกท่านที่วัดแขก
ค่ะ
ก็ถวายตัวเป็นลูกท่าน แล้วหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยตัดผมอีกเลยแล้วก็หน้าบ้านก็จะเหมือนเทวาลัยถ้าเกิดใครไปบ้านพี่จะเห็นมาเหมือนเทวาลัยข้างหน้าเพราะว่าสวดมนต์หนักมากสวดสวดทางด้านนี้อยู่แล้วค่ะ
ค่ะ แต่ครั้งนี้ต้องขออะไรยังไงไหม
ครั้งนี้ก็เลย
ขอค่ะ
คะ?
เมื่อเช้าเมื่อคืนสวดมนต์แล้วเมื่อเช้าก็จุดธูปสิบหกดอกแล้วก็บอกท่านว่าแบบขออนุญาตตัดผมลูกเอาไปบริจาคเล่าให้ท่านฟังหมดอะค่ะก็ไม่เป็นไร ไม่ร้อนไม่หนาวยังคิดเลยว่าตัดแล้วเหงื่อจะออกตัวจะร้อนเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่าครั้งที่แล้วนี่แบบว่าพอตัดพัวค่ะ
อา
หน้ามืดเหงื่อออกตัวร้อนเป็นลมตายแล้วแล้วครั้งนี้ก็เลยนั่งลุ้นตัวเองอยู่อ๋อไม่เป็นไรแล้วแสดงว่า
ๆ เออ ตอนณตอนนี้ยังไม่มีอาการใด
ไม่มีอะไรเลย
ๆค่ะ
แสดงว่าเราขอท่านถูกต้องแล้ว
เออ
ได้ทำบุญไง ที่ดีใจนะมีความสุขนะมันตื่นเต้นดีนะเนี่ยไม่เคยผมสั้นเลยอะ
ค่ะ
รู้สึกแปลกๆอะจริงๆแล้วรู้สึกแบบ
อา แม่ก็สวยไปอีกแบบ
รู้สึกแบบรูปผมแล้วผมไปไหนเนี่ย
อา
หน้าเด็กลงแม่
แต่ตอนนี้ก็คือส สวยสดใสแล้วใช่ไหมคะ
สวยสดใส
ทั้งหัวจิตหัวใจ
ใช่ค่ะ
อา
ค่ะ
ยังมีความ hurt หรืออะไรยังไงไหมคะพี่เอ
ก็มีบ้างบางบางบางครั้งก็ยังมีบ้างยังคิดถึงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ต้องแบบเราเป็นเพื่อนกันค่ะก็ยังคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เออ ก็คือติด ยังติดต่อพูดคุยกันอยู่ณตอนนั้น
ยังติดต่อกันอยู่ค่ะยังติดต่อกันอยู่แต่ว่าเป็นเพื่อนกันเฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้อะไรก็แค่ห่วงใยน้องว่าแบบเฮ้ยเขาทำอะไรทำอาชีพอะไรโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ณ ตอนนี้คือเขาก็กลับไปอยู่บ้าน
ไม่รู้แล้วค่ะ <laughs> เขาไม่ยอมบอกเราก็เรื่องของเขาไม่เป็นไรค่ะ
เออ
แต่พี่เอ้ก็ย้ายกลับไปอยู่บ้านตัวเองแล้ว
เออ
อ่าย้ายกลับมาอยู่บ้านตัวเองแล้วค่ะ
อืม
ย้ายกลับมาอยู่แล้วก็
จริง ๆพอ
เห
อ่า พอคุยกันเหมือนก็ยังคุยติดต่อกันอยู่อะ ความหวัง อะไรอย่างเงี้ย มันจะกลับมาเหมือนเดิมหรือยังไงไหมคะ?
ใจมันมีหวิว ๆบ้างไหมคะ อยากจะกลับมา
อยากอยู่คนเดียวสักปีหนึ่งค่ะอยากทำงานปีหน้าจะมีโปรเจกต์งานเยอะมากซึ่งแบบว่าหลายๆอย่างที่เราไม่เคยทำเราก็ต้องทำปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมเราลดน้ำหนักแล้วเราก็ต้องแบบทำอะไรตื่นเต้นนิดนึงปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ เออ จริง ๆเขาง้อไหมคะ อย่างแรก
ง้อค่ะเขาง้อ
เออ
แต่ไม่เอาละก็เป็นเพื่อนกันไป
อะ ดูเหมือน พี่ เอ้จะใจแข็งมาก
เป็นเพื่อนกันไป
เออ
อาจจะเป็นเพราะว่าเหตุผลที่เคยบอกก่อนหน้านี้ไหมว่า เขามีพฤติกรรมอะไรที่แบบบางอย่างเรา
ซ้ำๆเดิม
รู้สึกทนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้หญิงอะทุกคนอะไม่อยากจะเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าจริงๆอะแต่ว่าแบบเจ็บแล้วมันต้องจำเนาะ
อืม
จริงค่ะก็คือไม่รู้สิพี่เป็นคนแบบรักใครละรักมากเลยอะ
อืม
แต่วันหนึ่งที่แบบมันไปแล้วคือไปแล้วอะไรเงี้ยทุกคนมีทางชีวิตของตัวเอง
อืม
ใช่ป่ะคะถามว่ารักไหมก็รัก
ค่ะ
แล้วถามว่าทุกคนถามว่าเข็ดไหมกับการจะมีแฟนใหม่จริงๆก็ไม่เข็ดหรอกเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตอะสมมติไอ้บอกนักข่าวว่าอุ้ยเข็ดแล้วเกิดปีสองปีหน้าแล้วแบบมีขึ้นมาใหม่เราไม่รู้ตัวหรอกค่ะอนาคตใช่ไหมว่าจะมีใครเข้ามาหรือเปล่าเอาเป็นว่า คือเข็ดกับรักตอนนี้แต่ว่าในอนาคตเราไม่รู้หรอกใครเข้ามาใหม่เราก็โอเคแต่ขอให้เป็นคนดีขอให้แบบขออย่างเดียวไม่เจ้าชู้ค่ะผู้ชายเจ้าค่ะ
ในการง้อของเขา เขามีสัญญาไหมคะว่า เขาจะปรับปรุงตัวใหม่ อะไรอย่างเงี้ย
ใครก็พูดได้อ่ะ
เออ
ใช่ปะ อยู่ที่พฤติกรรมคนมากกว่าพี่เป็นคนชอบดูคนที่พฤติกรรมไม่ใช่คำพูดอ่ะ
เออ
อืมแล้วพี่เป็นคนตรงพี่เป็นผู้หญิงที่แบบห้าวอ่ะเป็นผู้หญิงที่เหมือนผู้ชายอ่ะคือแบบคือไปคือไปจริงๆอ่ะ <coughs> แล้วครั้งนี้พี่เป็นคนขอเลิกเขาเอง
ค่ะ
ขอเลิกเองออกจากบ้านเอง
ค่ะ
แมนปะล่ะแมนปะล่ะ
เออคือพี่เอรู้สึกว่า
ๆฟางเส้น
เหตุผล
ให้โอกาสมาเยอะแล้ว
สุดท้าย
ใช่ให้โอกาสมาเป็นปีแล้ว
ฟาง
ฟางเส้นสุดท้ายเลยคือยังไงครับเป็น
ฟางเส้นสุดท้ายคือ
เขาเที่ยวอะเด็กวัยรุ่นนะเนาะอายุน้อยอะเขา
คือเรื่องอะไร เหตุ
hang out ก็เหมือนผู้ชายทั่วไปเหมือนพวกเราตอนวัยรุ่นอะเราสนุกเราติดเพื่อนปะ เราลองย้อนอดีตที่พวกเราอายุยี่สิบกว่าๆยี่สิบสอง ยี่สิบสามกำลังแบบโอ้ยสนุกเลยติดเพื่อนเนาะผู้ชายก็จะติดสาวถูกป่ะติดเที่ยวดังนั้นเนี่ยแฟนเอาไม่อยู่หรอกค่ะจริงเพราะว่าถ้าเขาติดเพื่อนติดเที่ยวเด็กกำลังสนุกเขาเลย hang out กันอย่างเงี้ยเอาไม่อยู่เราก็เลยคิดว่า
เขาติดขนาดไหนอะคะพี่เอ
ทุกคืนค่ะ
เจอทุกคืน
ทุกคืนนี่ระยะเวลาเท่าไหร่ครับสามสิบวันเดือนหนึ่งทุกวันเลยไหม
ก็เกือบอะค่ะดื่มเหล้าเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราอายุเยอะเราเราตามไม่ไหวอะเราไปตามที่กลางคืนที่เราดื่มไม่ไหวจริงๆคือถ้าเราอายุเท่าเขาอะโอ้ยเราไปได้เราสนุกแต่พออายุมันห่างกันเยอะๆอะเราไปอยู่อย่างนั้นเราเราเราจะน็อกเอาไง
อืม
ถ้าเกิดคนที่มีแฟนผู้ใหญ่กว่านะคะช่วยรักษาสุขภาพคนที่แบบมีแฟนอายุเยอะกว่านิดนึงนะคะเอาจริงๆถ้าเขารักเราอ่ะเขาต้องแบบเป็นเด็กที่ดูแลผู้ใหญ่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ไปดูแลเด็กแล้วสักวันผู้ใหญ่ตายก่อนไงใช่ป่ะล่ะเออมันไม่ได้อ่ะ
อืม
เห็นบอกอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องผู้หญิงด้วยใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมครับ
คะพี่เอ
ก็มีเรื่องผู้หญิงด้วยก็กลางคืนน่ะเนาะเป็นเรื่องปกติของคนคนเมากับคนเมาอ่ะเขาก็คุยกันรู้เรื่องไอ้เราไม่เมาไง
อืม
อืม
ก็ปล่อยเขาไปค่ะ
อืม
ก็ใครเอาก็เอาไปเถอะอืม
อันนี้พี่จับได้แบบจะๆเลยไหมครับค่าหนังคาเขา
คาหนังคาเขา
ไม่ได้จับได้ขนาดคาเขาหรอกค่ะแต่รู้
เลยไหมครับ อืม
รู้อยู่แล้ว
ทนพฤติกรรมแบบนี้มาเท่าไหร่ครับพี่เอ
นานแค่ไหน
ปีหนึ่งค่ะ
โอ้
ปีหนึ่งพี่ก็ให้โอกาสแก้ตัวมาตลอด
ปีหนึ่ง
อืม
ก็เหมือนเดิม <laughs> แต่รักนะรักไม่ใช่ไม่รักเขานะคะถ้าเขาดูอยู่ก็รักก็อยากให้เขามีอนาคตดีๆอยากเขาอยากเขาทำอาชีพที่ดีๆอะค่ะแล้วก็
อ่า
สมมุติว่าถ้าการกระทำเขาปรับปรุงตัวให้เราเห็นจริงๆมีโอกาสไหมคะพี่
อายุ
ไม่รู้อะอยากให้เอาเอาแล้วกันนะให้เขารักศักดิ์ศรีตัวเองแล้วก็ รักอนาคตกันเยอะๆอะแค่นั้นเองเป็นห่วงเขาแค่นั้นเองค่ะอย่างอื่นไม่ได้อะไรเลย
อายุที่ห่างกัน สามสิบเอ็ด ปีมีผลยังไงบ้างคะพี่เอ
จริงๆอะมันไม่มีผลหรอกถ้าเราถ้าถ้าเข้าหากันได้เพราะว่าคือถ้ามันแบบว่าไม่ได้รักกันจริงๆอะค่ะไม่มีใครทนอยู่ถึงหกปีหรอก
อืม
อย่างพี่เอเป็นคนที่ทนระยะอยู่แล้วแล้วก็แฟนเขาเด็กใช่ไหมเขาทนระยะ
อ่า
จริงๆ move on ตั้งแต่แบบปีแรกก็ได้ถูกป่ะไม่ต้องคบกันถึงหกปีจะเจ็ดปีแล้วนะอาถรรพ์มากเลยอะนะคะแต่หลายคนบอกเอ๊ะ move on เก่งมากหลายคนแบบแฟนคลับอะค่ะให้กำลังใจเยอะมากว่า ให้บอกเทคนิคในการ move on
ค่ะ
คือเราบอกนักข่าวแต่แรกแล้วว่าด้วยอายุห่างกันยังไงวันหนึ่งก็ไม่ต้องมาถึงยังไงก็ต้องเลิกถูกปะพูดตั้งแต่แรกแล้วค่ะว่ายังไงก็ต้องเลิกแต่ว่าอยากให้เขามีครอบครัวที่ดีเพราะว่าเอ๊ะประจำเดือนหมดแล้วไม่สามารถมีลูกให้เขาได้ดังนั้นถ้าน้องเขาอยากมีลูกอ่ะเขาจะต้องมีครอบครัวที่อายุไล่ๆกับเขาเพื่อจะมีมีลูกไงค่ะ
ตอนนี้ก็คือมีความหวังดีให้แก่กัน
ใช่เป็นความหวังดีและหวังดีมากๆอยากให้น้องมีอนาคตที่ดีมีครอบครัวที่ดีแล้วก็มีชีวิตที่ดีแล้วมีการงานที่ดี
ค่ะ
พี่เอยังจะมีแฟนเด็ก อีกไหมคะพี่เอขา
มีโอกาสไหม
อายุเท่าไหร่คะพี่
เอาจริงๆแล้วตอน
พี่
คะ
นี้เด็กจีบเยอะมากเลยอะแต่จะบอกว่าขอยี่สิบเก้าอัพได้ปะ เออไม่เอาแล้วเด็กมากอย่างเงี้ยปวดหัวมากเลยอะ
ว่าน้องยี่สิบห้าใช่ไหมคะปีนี้
น้องเป็นยี่สิบสี่ค่ะคบตั้งแต่สิบแปดไอ้น้องคุกคุกกันตอนนั้นนะ <laughs> คือตอนนี้ค่ะก็มีคนจีบเยอะมากขอบคุณนะขอบคุณหลายๆคนที่แบบ เออแบบเข้ามาคุยใน Messenger เข้ามาคุยใน ดี เอ็ม ใช่ไหมแล้วก็หลายๆคนเข้ามากันเยอะมากอะค่ะว่าแบบเป็นโสดแล้วรอกันมานานหลายคนเป็นแฟนคลับไอ้ด้วยเนาะผู้ชายหลายคนหรือว่าทอมก็มีนะ
อืม
ที่มีหลายรูปแบบนะตอนนี้เธอเข้ามาจีบฉันนะผู้หญิงสวยๆก็มีนะเธอ
ค่ะ
ทุกเต็มแบบเต็มคาราเบลเลยมากันเต็มเลยอะ
ตอนนี้คือฮอตมากใช่ไหมพี่เอ
ฮอตมากแต่เราก็บอกเขาขอเป็นเพื่อน
อื
ขอเป็นเพื่อน
คือยังไม่ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจคุยกับใครตอนนี้
ไม่พร้อม ใช่ ยังไม่พร้อมค่ะก็คือเป็นเพื่อนกันไปอะไรอย่างเงี้ยคุยเรื่อยๆคือถ้าใครรอเราได้ปีนึงนะคนที่คุยกับเราบ่อยๆอย่างเงี้ยปีนึงถ้าลองเราได้ก็ถือว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจาก ยี่สิบเก้า ปีขึ้นไปแล้วต้องมีคุณ ต้องมียังไงบ้างคะสเปก
คุณสมบัติอย่างอื่นไหมคะ
โปรไฟล์ยังไงอีกอ่า
อาผู้ชายคนนั้นหรือแฟนคนนั้น
อืมตั้งใจทำงานไม่จำเป็นต้องรวยมากอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบไม่จำเป็นต้องรวยมากเราสร้างฐานะด้วยกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ขอให้เป็นคนที่รักกันรักงานทำงานทำการแล้วก็ รักครอบครัวแล้วก็รักเราแล้วก็ไม่เจ้าชู้แล้วก็ไม่ดื่มเยอะดื่มได้ไม่ได้ว่าไม่ดื่มนะผู้ชายมันเรื่องปกติเธอต้องดื่มเราให้ดื่มแต่อาทิตย์หนึ่งให้ดื่มสักสองวันนี้ไหมอะไม่เอาอาทิตย์ละเจ็ดวันนะนะ
ไปเที่ยว
รักฉันเถอะกลับมาอยู่บ้านกับฉันบ้างเถอะเออ
ไปเที่ยว เออไปเที่ยวนอกบ้านไม่ได้มานั่งกินที่บ้านได้ไหม
ได้มากินในบ้านก็ได้แต่ไม่ใช่เอาสาวมากินด้วยนะเออไม่ใช่ว่าแบบว่าเอาสาวมากินหนึ่งในบ้านเราก็โดนตบนะอย่างนั้นอ่ะเออ
เออ
เนี่ยก็
พี่เออ
ค่ะ
แล้วเออสำหรับพอเรื่องเหตุการณ์แบบนี้พอเกิดขึ้นมาพอเลิกกันไปแล้วมีกลุ่มคนบางบางกลุ่มก็โจมตี
อุ้ยเยอะมากเป็นเรื่องปกติ
อามา มาแซะพี่เอ้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเรื่องปกติค่ะคนในวงการบันเทิงต้องทำใจนะบอกก่อนนะคะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องปกติจริงๆไอ้พวกที่อยู่หลังเอ่อคีย์บอร์ดเกรียนคีย์บอร์ดก็ขอบอกมาเลยนะคะว่ามึงอย่าเก่งหลังหลังไมค์หลังหลังคีย์บอร์ดดิออกมานี่เลยนะออกมาเลยท้าเลยท้าเลยด้วยไม่ชอบหน้าจริงๆก็เลื่อนผ่านก็จบเวลาว่างมันเยอะอีพวกเนี้ยค่ะพวกสมองหมาปัญญาควายบอกเลยนะ เอาเป็นคนด่าจริงๆด่าตรงๆนี่แหละค่ะเขียนด่าได้เราก็ด่าได้เหมือนกันทำไมทำไมดาราต้องทนวะ
นั่นน่ะสิ
ดาราก็คนเหมือนกันปะวะมีความรู้สึกเหมือนกันให้มันด่าอยู่ฝ่ายเดียวบ้าป่ะบ้ามันไม่ต้องไปทนมันหรอกไปกลัวมันทำไม
คนที่ด่าพี่เอ้แรงที่สุดที่เรารู้สึกว่ารับไม่ได้เลยคนเนี้ย
เนี่ย มันด่าว่าฉันบ้าคอ
อ๋อ
เออฉันบอกฉันมีมาตั้งหกปีฉันไม่ได้บ้าแล้วเว้ยฉันมีติดตัวด้วยอย่าแกเออบอกไปอย่างนี้เลยดีกว่าก็กล้าหน่อยดีเออไอ้ที่ไม่ชอบก็ทัดท้าไฟกันมาละเออ ten fight ten
โกรธ ที่จะฟ้องอะไรแบบนี้อะครับ
ฟ้องค่ะฟ้องคัดละไอ้พวกฟ้องฟ้องนี่อยากจะบอกเลยนะว่าคัดแล้วไอ้พวกปากหมาๆเนี่ยนะคะไอ้พวกแบบว่ามีหูขั้นสมองเนี่ยนะคะว่างมากไงเอาชีวิตมึงอะไปดูแลครอบครัวมึงก่อนพ่อแม่มึงสบายก่อนเอาชีวิตมึงให้ดีก่อนไม่ใช่ว่างมากแล้วมานั่งด่าชาวบ้านด่าดารานะคะ
list list ไปเยอะไหมคะ
list ไปเยอะค่ะแล้วก็แล้วก็ เอาเงินมาจ่ายกูนะกูบอกเลยกูด้วยพูดกูด้วยเอาเด็กกูท้าเลยอะเอาเงิน
รับเป็นเงินเท่านั้น
รับเป็นเงินเท่านั้นต่อให้กราบเท้านะอ๋อ
กระเช้าไม่เอา ไหว้ไม่เอา
no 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 ไม่ใช่ชุติมาละต่อให้แบบว่ามากราบเท้าแล้วบอกว่าแม่หนูป่วยเป็นมะเร็งอ๋อพ่อหนูจะตายพรุ่งนี้แล้วตัวหนูเป็นไบโพล่าเออมึงไปตายในคุกนู่นบอกเลย
หลักเท่าไหร่แม่อย่างเอ้ชุติมาต้องล้านไหมคะล้าน
ฮะ มันไม่มีปัญญาจ่ายหรอกไอ้พวกนี้มันเข้าคุกไปเถอะคนอย่างมันอ่ะไม่มีปัญญาจ่ายแม่หรอกอืมแต่ว่าให้มันเข้าคุกไปมันจะได้สำนึกไง
ต่อเคส คน
สมองมันจะได้คิดได้ว่าเอออยู่ในคุกแล้วเป็นยังไงนั่งกินข้าวแดงในคุกแล้วโดนขังจะไปเยี่ยมมันไงโอ้ยจะไปเยี่ยมเป็นไงหรอตายแล้วอ่ะมือมือไม้มีได้เขียนอีกไหมได้เขียนอีกไหมอ่ะอย่างเงี้ยเอออย่างนี้เลย
พิมพ์ด่าไม่ได้แล้ว
คน
เอาสิ
คนที่เข้ารอบอะค่ะ ด่าเรื่องอะไรบ้าง ด่าว่าไงบ้างพี่เอ
ก็ด่าประมาณนี้แหละด่าไม่ดีอะด่าแบบว่าอีแก่บ้างนู่นนี่หนังนี่อะไรก็ไม่รู้มันหนังเหี่ยวบ้างรู้เยอะอะเยอะอะ ก็ไม่ได้ใส่ใจค่ะแต่แก่แบบนี้แก่ไม่ได้กะโหลกกะลานะคะแก่มีคุณภาพนะคะห้าสิบห้าแล้วไงอ่ะเออแล้วไงอ่ะเห็นด่ากันจังเลยบางคนอ่ะพี่ไม่สนใจหรอกนะพี่อ่านแล้วพี่ก็ขำนั่งขำเสร็จบอกก็ list ไปทีละคนทีละคนทีละคนอุ้ยมันจังเลย
ตอนนี้กี่คนแล้ว
กี่คน
ตอนนี้ประมาณสิบกว่าคนอย่างอื่นก็คือเบาๆไม่เป็นไรเบาๆ
อ๋อ อืม
เดี๋ยวเราหมายสารเนาะ
อืม
เราหมายศาลที่บ้านใช่ไหมคะบอกเขาให้เราหมายศาลอืม
ใช่บอกมันนะ เดี๋ยวนี้มันไม่กล้าแล้วมันเล่นชื่อย่อกันเต็มเลยมันกลัวแล้วแบบว่าเฮ้ยดาราที่ห้าวๆมันเอาจริงแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะเล่นใครไม่เล่นเล่นกับชุติมาอย่างเงี้ยค่ะบุ๋มปนัดดาอย่างเงี้ยแต่ละคนแรงพอๆกันแล้วเราซีกันด้วยนะซีกันด้วยนะฟ้องกันแหลกเลยนะพวกเนี้ยเออช่วยคิดนิดนึงนะเวลามีเรื่องกับบุ๋มกับเอ้น่ะเออช่วยคิดนิดนึง
โอเค
โอเค
โอเคนะจ๊ะขอบคุณเอ้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ชุติมาค่ะ
สะบัดผมเลย
สะบัดเลย
เออ
เริ่มเลย เริ่มเลย